คุณสัตย์คุณและท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ฝายห้วยทาบ้านพะแนงตำบลจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อติดตามชาวบ้านมาหาปลาในช่วงน้ำหลากโดยใช้วิธีภูมิปัญญาแบบพื้นบ้านหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการนำตะข่ายมาดักไว้บริเวณประตูระบายน้ำเพื่อรอดักจับปลาที่กระโดดทวนน้ำแบบนี้แหละครับ
ช่วงน้ำหลากประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน บริเวณประตูระบายน้ำของฝายแห่งนี้จะเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มาจับจองพื้นที่สำหรับดักจับปลาขาวและปลาอื่นๆอีกกว่า ห้า ชนิดที่กระโดดทวนกระแสน้ำให้ตกลงไปติดในตาข่ายไนล่อนตาทีที่ถูกเย็บใส่กรอบไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าให้มีลักษณะแบบนี้ล่ะครับ จากนั้นจะใช้สวิงตักปลาขึ้นมาเก็บรวบรวมไว้เมื่อมีปลาเข้าไปติดในตาข่ายจำนวนมาก
มันเกิดขึ้นมาได้นานยังครับเราทำไมเราถึงได้คิดค้นหาวิธีอย่างนี้
เดินแหละครับ ตั้งแต่ก็เริ่มเฮ็ดผายมันแหละครับ เขาก็เลยคิดคนมาหมู่คนเฮ็ดก็เลยเฮ็ดน้ำหมู่คนต่อ
ส่วนใหญ่ปลาที่ได้เป็นปลาอะไรครับ
เป็นปลา ขาวปลาลามปลาทูน่า พวกปลาสูตรปลาอะไรนี่ละ
ฝนที่ตกลงมาเป็นอุปสรรคในการดักจับปลาด้วยวิธีนี้มากครับ เพราะจะจับปลาได้น้อยลง ซึ่งชาวบ้านบอกว่าหากต้องการจับปลาให้ได้จำนวนมาก จะต้องดักในช่วงที่มีแดดออก และมีน้ำไหลเข้ามาใหม่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เฉลี่ยแต่ละวัน ชาวบ้านสามารถจับปลาได้ประมาณ สามสิบ กิโลกรัม การซื้อขายส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่บริเวณนี้ โดยมีผู้ที่ชอบรับประทานปลาแวะเวียนมาซื้ออย่างไม่ขาดสาย เพราะจะได้ปลาที่สดในราคาเพียงกิโลกรัมละประมาณ สามสิบห้า บาทครับ เมนูอาหารจากปลาที่ชาวบ้านจะทำในวันนี้ ใช้ปลาขาวเป็นวัตถุดิบหลักสำหรับนำมาดัดแปลงทำเป็นห่อหมกและทอดมัน โดยทั้งสองเมนู ชาวบ้านจะนำปลาขาวที่ล้างสะอาดและนำของเสียออกมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ตำให้ละเอียด แบ่งเนื้อปลาขาวส่วนหนึ่งมาทำห่อหมกแบบพื้นบ้าน ด้วยการตำให้คลุกเคล้าเข้ากับพริกแกงที่ตำไว้รวมกัน ระหว่างหอมแดง กระเทียม พริกสด และตะไคร้ จากนั้นใส่ไข่ไก่พอประมาณ ใส่ใบมะขามอ่อน และใบขะแยงที่หั่นไว้เป็นชิ้นเล็กๆ ลงไปตำให้เข้ากัน เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวและกลิ่นหอมแบบพื้นบ้านจากใบขะแยง ปรุงรสด้วยน้ำปลาและเกลือ ก่อนจะเอาไปนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ส่วนทอดมันปลาขาวชาวบ้านจะตำพริกแกงที่มีส่วนผสมของข่า ตะไคร้ กระชาย พริกแห้ง กระเทียมและผิวมะกรูดให้ละเอียด ใส่ปลาที่ตำจนละเอียดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ใบมะกรูดซอย ถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลาและน้ำตาลพอประมาณ แล้วจึงนำไปทอดให้เหลืองหอมครับ
เนื้อปลาขาวเมื่อนำมาทำเป็นทอดมันแล้วนะครับสำหรับผม ด้วยหน้าตาแล้วก็รสชาติเนี่ยถือว่ามีความอร่อยไม่แพ้ทอดมันจากปลาชนิดอื่นเลยละครับ ส่วน ห่อหมกจากปลาขาวจะมีกลิ่นหอมของใบขะแยง แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆจากใบมะขามอ่อนทำให้เข้ากันได้ดีกับเนื้อของปลาขาวที่สับละเอียด ถือว่ามีความอร่อยมากเลยละครับ คุณสัตคุณและท่านผู้ชมครับ